สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Miremu กันอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Last Pirate นะครับ วันนี้ก็มีงบทั้งหมด 5 ล้านนะ เดี๋ยวจะไปสุ่มหาผลโมจิกับก๊อตกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะ ก็เวล 811 นะ ก็เพิ่งมาฟาร์มวันนี้แหละ เกมอัปเดตตั้งนานแหละ เพิ่งมาฟาร์มนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ไม่ตัดดีกว่า หรือว่าตัดดีวะ ตัดละกัน ตัดไปตอนที่ถึงเกาะเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเกาะแล้วนะครับ คือ gift box พวก golden block gift box ยังไม่เอาออกนะครับ เกมมันหลอกลวงนะครับ ตอนนี้เราจะมาสุ่มหาโกโร่กับโมจิได้งบ 5 ล้านมา ก็จะได้ทั้งหมด 20 ผลนะครับ มาดูที่ผลแรกครับ ตึงตึงสุเกะ 0.2% มันต้องออกแล้วเปล่าวะ เฮ้ย สุเกะอะผลที่ 3 ครับ เฮ้ย เกินไป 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 ผลรอบที่ 4 ครับ ได้อะไรมาวะ โมกุ โมกุ เฮ้ย ดวงเริ่มมาครับ ดวงเริ่มมา คือแบบเปลี่ยนดาบก็ดวงเริ่มมาครับน้องๆ ทิ้งไปก่อนเลยโมกุนะครับ แล้วก็มาดูผลที่ 5 กันดีกว่านะครับ งบ 5 ล้านมันต้องได้ legend gift box golden box ไม่ก็อยากได้ mythical อ่ะ อยากได้ผลพวก อยากได้โกโรนะครับ โกโรน่าจะฟาร์มดีเพราะมันมี skill บินนะ อัลโล5 ล้าน 5 ล้านฮิเอะโอ้ยฮิเอะออกว่ะ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ ดวง 5%ออกเยอะอยู่นะ 5%ออก 2 ผลแล้วนะครับ ทิ้งไปก่อน ทิ้งดวงไปก่อน ทิ้งดวงสวยๆออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแยกระดับไว้ดีกว่า โอเค ทิ้งปั๊บ ตอนนี้มีฮิเอะกับโมกุ ก็โยมิกับซูเกะ หมดไปจากครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อเลย ปั๊บ ซูนะอุ้ย ดีอยู่นะ แรออกเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ต้องการอ่ะ เราต้องการพวก mythical อย่างเดียวนะตอนนี้ ไป let's go boy ฟาร์มอย่างนานอ่ะ กุรุขี้เกียจฟาร์มด้วยนะครับ ผลที่ 10ซูเกะ ผลที่ 11 ครับ ซูเกะ ผลที่ 12 ครับ ออกหน่อยโกโรโกโรโกโร ผลที่ 13 ครับ โกโร เฮ้ย เงินเหลือ1.7 ล้านแล้วนะ เฮ้ย ยิ่งขี้เกียจฟาร์มอยู่เนี่ย ผลที่ 18อะไร ลืม ผลที่ 15 ครับ ผลที่ 16 ครับ ผลที่ 17 ครับ ผลที่ 18 ครับ ผลที่ 19 ครับ ผลสุดท้ายครับ ชุบ ปิดทิ้งเลยไง โอ้โห ซูเกะโคตรเยอะ เฮ้ย เกินไป เกมเกินไป เกมคุณทำแบบนี้กับผมนะ ผมขี้เกียจฟาร์มอยู่นะ คุณทำแบบนี้กับผมนะ ต้องไปฟาร์มใหม่มาสุ่มอีกแล้ว โอ้ ผลบิน รีเจนสักผลยังไม่ออกอะ คิดดูตาเนี้ย ซูเกะออกเยอะมากนะครับ กี่ผลเนี่ย อุ้ย อุ้ย เกือบกิน เกือบกิน ปั๊บ ปั๊บ โอเค เรามานับผลที่เราได้กันดีกว่านะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ ซูเกะ 4 7 10 12 ผล ซูเกะ 12 ผล เฮ้ย บ้าบอ ก็ผลแรออก 3 ผลนะ เอ้ย ไม่ใช่แร ผล อันคอมมอนออก 3 ผล แล้วก็ผลระดับ แรออกทั้งหมด 4 ผล ซึ่ง 5% โอ้ย ไม่คุ้มเลยว่ะ เกลือมาก ตานี้เกลือมากนะครับ ก็ใครอยากให้ฟาร์มสุ่มอีกนะครับ ก็บอกกันได้นะ แต่ว่ามันจะฟาร์มนานหน่อยนะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเท่าไหร่นะครับ ก็ใครอยากให้มาฟาร์มเกมอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมาฟาร์มหาโกโร่ต่อนะครับผม ก็ไปแล้วครับผม วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ออกเซิร์ฟแม่มเกลือชิบหาย